คลิปนี้ขอพูดกลางนะคะ อาจจะมีทองแดงบ้างก็ต้องเข้าใจนะคะ เพราะดิฉันเป็นคนใต้นะคะ ฝากถึงดร.ณัฐนันท์นะคะ หรือครูนัทหรือฉายาที่ไม่ทราบว่าใครตั้งให้เธอนะคะ ที่เรียกว่าหนอนพระไตรปิฎกค่ะ และถ้าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมีโอกาสได้ฟังคลิปนี้ ดิฉันนะคะ กุ้งนางอยากจะฝากถึงอาจารย์เบียร์ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะในวันที่ 28 พฤศจิกาที่จะถึงนี้นะคะ จะมีการดีเบตกันระหว่างดร.ณัฐนันท์นะคะ ที่ตั้งตนว่าเป็นผู้รู้ในส่วนของคัมภีร์พระไตรปิฎกอย่างดี กับอาจารย์เบียร์ <coughs> คนตื่นธรรมนะคะ อันนี้ดิฉันไม่ก้าวล่วงนะคะตำแหน่งหน้าที่ของใคร แต่ดิฉันพูดในฐานะที่ดิฉันเนี่ยเป็นประชาชนคนหนึ่ง ที่ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ จากผู้รู้หรือผู้ที่พยายามจะถ่ายทอดความรู้ เพื่อที่ให้ดิฉันเนี่ยนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นปกติวิสัย ก่อนอื่นดิฉันบอกแบบนี้ก่อนนะคะ ดร.ณัฐนันท์ดิฉันไม่ได้รู้จักคุณเป็นการส่วนตัว ดิฉันติดตามอาจารย์เบียร์มาสักพักหนึ่งแล้ว ดิฉันเคยสวดมนต์ไหว้พระอ้อนวอนต่างๆนานาเพื่อให้ดิฉันพ้นทุกข์มานะคะ ชีวิตต่างๆที่ผ่านมาเพราะดิฉันเนี่ย40 กว่าแล้ว มันมีความทุกข์อะไรเกิดขึ้นต่างๆมากมาย ก็ไม่สามารถปล่อยวางได้อย่างสนิทใจ เพราะอะไรก็ตามก็แล้วแต่ แต่มันไม่สามารถทำให้ดิฉันปล่อยวางได้อย่างสนิทใจ จนกระทั่งมาเจออาจารย์เบียร์ ดิฉันฟังอย่างถูกจริต และไม่ได้มองว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดมึงกูสูเรานั้นจะเป็นคำหยาบแต่อย่างใด นะคะ และ สิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดมันเป็นธรรมะที่เข้าใจได้ง่ายนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ในโลกปัจจุบันที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านและคนเนี่ยสามัญสำนึกและจิตใต้สำนึกและศีลธรรมมันพร่องออกไปอย่างมาก ที่สำคัญคือเมื่อคุณโพสต์ออกมาในเฟซของคุณ ในช่องทางโซเชียลของคุณ คุณบอกว่า คร่าวๆนะคะ คุณบอกว่าเปรียบ คุณตัวของคุณเองเป็นต้นไม้ใหญ่เพราะคุณมีความรู้มีการศึกษามีด็อกเตอร์นะคะมีใบปริญญาตรงนั้นมาเป็นวัดความรู้ของคุณเหนือกว่าอาจารย์เบียร์ทุกอย่างคุณบอกว่าอาจารย์เบียร์ผิดพลาดในส่วนของการใช้พุทธวจนะหรือพุทธวจนอันนี้ดิฉันไม่ก้าวล่วงการใช้ภาษาไทยของคนที่ตีพิมพ์เพราะมันมีเงื่อนไขต่างๆนานาดิฉันหาความรู้มาพอสมควรแต่ดิฉันไม่อยากจะเถียงตรงนั้นเพราะไม่ใช่ประเด็นที่ดิฉันอยากจะชี้แจงกับคุณและฝากถึงคุณโดยตรงนะคะดร.ณัฐ สาระสำคัญคือคุณตั้งตน คุณบอกว่าคุณเป็นต้นไม้ใหญ่ อาจารย์เบียร์เป็นนก ควรจะบินไปหาคุณ ขอโทษเถอะนะคะ คุณเป็นคนชี้ เป็นคนบอกว่าอาจารย์เบียร์เป็นคนผิด คนพลาด คนคลาด คนเคลื่อน แล้วคุณเป็นถึงด็อกเตอร์ เป็นถึงผู้มีความรู้ เป็นถึงหนอนพระไตรปิฎก ทำไมตัวคุณถึงไม่ลดทิฐิมานะของตนแล้วเดินไปบอกอาจารย์เบียร์เองว่า ผิดตรงไหน แก้ไขตรงไหน นั่งถกกันไปสิ อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชน ทำไมคุณถึงไม่ลดมานะทิฐิตรงนั้น ถ้าคุณคิดว่าคุณศึกษาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มาจนถึงระดับด็อกเตอร์แล้วจริงๆ แต่ที่อาจารย์เบียร์เขาไม่มีด็อกเตอร์ เขาไม่มีใบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มากองให้ใคร แต่สิ่งที่อาจารย์เบียร์ให้กับคนที่เป็นมนุษย์อย่างดิฉัน มนุษย์ปุถุชนขี้เหม็นธรรมดา ที่คุณบอกว่าเปรียบเสมือนสุนัขโดนน้ำฝน โดนน้ำมนต์ ดิฉันไม่ใช่เป็นสุนัขนะคะ ที่จะโดนน้ำมนต์ ถ้าดิฉันเป็น ดิฉันขอเป็นหมาวัด ที่จะมีเจ้าของแบบอาจารย์เบียร์ เพราะเขาให้ทาน ให้ศีล ให้ธรรม ให้น้ำใจ ดูวัดจากอะไรทราบไหมคะ แววตา ถึงแม้ว่าเขาจะพูดคำคุณคิดว่าหยาบ หรือใครๆก็ตามที่คิดว่าหยาบ นักวิชาการที่แบบดัดจริตหูบางคิดว่าหยาบ แต่ทำไมคนอย่างดิฉัน ซึ่งสามารถรับได้ว่ามันเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและสั่งสอนเหมือนพี่สอนน้องเหมือนพ่อสอนลูก แต่ทำไมคนระดับด็อกเตอร์อย่างคุณที่พูดคำว่าหมา แต่พูดเป็นสุนัข ทำไมดิฉันถึงได้สัมผัสว่าปากปราศรัยน้ำใจเชือดคอ และมือถือสากปากถือศีลเยี่ยงนี้ ที่สำคัญคือคุณบอกว่า นกควรจะบินไปหาต้นไม้ นั่นคือทิฏฐิมานะที่คุณตั้งตัวเองเป็นสิ่งที่สูง ให้คนอื่นวิ่งไปหา ถ้าดิฉันอยากจะเป็นลูกศิษย์สักคนหนึ่ง ระหว่างคนที่มีใบด็อกเตอร์ ใบปริญญา แขวนข้างฝาไว้ แล้วมีทิฏฐิมานะอย่างคุณ กับคนที่ไม่มีอะไรเลย มีแค่ระดับปริญญาตรี แต่เขาศึกษาอย่างจริงจัง แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ดิฉันขอไปเป็นหมาแล้วบินไปหาอาจารย์เบียร์ ซึ่งเป็นต้นไม้ต้นนั้น ต้นไม้เล็กๆต้นนั้นค่ะ คุณด็อกเตอร์นะคะ อีกอย่างคือ ดิฉันเนี่ย ไม่ได้ศึกษาคัมภีร์พระไตรปิฎก ไม่ได้อ่านหนังสือพุทธวจนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ไม่มีเวลา ดิฉันแค่ฟัง ฟังเฉยๆ ว่ากรรมคืออะไร การกระทำคืออะไร ตนคืออะไร ยึดหลักศีลห้าให้ได้ก่อน เหมือนที่อาจารย์เบียร์สอน เหมือนที่อาจารย์เบียร์แนะนำ ดิฉันฟังพระมาหลายรูป ฟังคำสอนมาหลายบทความทุกอย่าง ด้วยความที่อยากจะพ้นทุกข์ ไม่ว่าทุกข์ในการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรต่างๆ แต่มันไม่ถึงอะค่ะ ทำไมดิฉันฟังอาจารย์เบียร์ที่การสอนแบบมุทะลุดุดัน และดิฉันสงบ ดิฉันนิ่งลงได้ แต่ทำไมการพูดของอาจารย์ของด็อกเตอร์ ดิฉันทนฟังคุณ 20 กว่านาทีในหลายๆ คลิป ดิฉันพลุ่งพล่านมากค่ะ ดิฉันไม่เห็นแววตาของความโอบอ้อมอารีของคุณเลย ดิฉันไม่เข้าใจว่าวัตถุประสงค์ในการต้องการที่จะดีเบตกับอาจารย์เบียร์ของคุณนั้นคืออะไร แต่ดิฉันจะรอดู เพราะดิฉันถือว่ากำไรขึ้นอยู่กับคนดูอย่างดิฉันแน่นอน ส่วนที่คุณบอกว่าหมอดูบางคนเขาถือศีลหรืออะไรต่างๆ ดิฉันขอไม่ก้าวล่วง แต่อาจารย์เบียร์ก็บอกแล้วนะคะว่าการดูหมอคืออะไร วัตถุประสงค์คืออะไร แล้วคุณมาบอกว่าอาจารย์เบียร์ใช้หนังสือพุทธวจนะเนี่ยมันไม่ถูกต้องอย่างไร ดิฉันคิดว่าคนที่มีสติปัญญาดี เขายึดถึงคำพูดของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้า ดิฉันไม่ต้องมานั่งท่องหรอกค่ะ ว่าอยู่บทไหน บทที่ 7 บทที่ 8 เพราะดิฉันไม่ได้ไปขึ้นศาลว่าความที่จะต้องท่องกฎหมายมาตรา 1 2 3 เพื่อที่จะเอาไปชนะคะคานใคร แต่ดิฉันเอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีอาจารย์เบียร์ศึกษามาอย่างแท้จริง ดิฉันไตร่ตรองแล้ว ไตร่ตรองแล้ว ว่าใช้ได้จริง ดิฉันนำมาใช้ได้จริง ดิฉันเลย respect และเชื่อเขาค่ะ ถ้าคุณเก่ง คุณบอกว่าคุณไม่ได้หิวแสง คุณเดินออกจากแสงมาแล้ว คุณเป็นถึงด็อกเตอร์ คุณไปเก็บตัวอยู่ในรั้วมหาลัยตั้งหลายปี คุณทำได้อย่างเขาไหมคะ ทำได้อย่างอาจารย์เบียร์ไหมคะ ถ้าทำได้ ดิฉันหนึ่งคนที่จะยอม respect ในตัวคุณ ฟังคุณ และเชื่อคุณ อย่างที่ดิฉันเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าถ่ายทอดผ่านทางอาจารย์เบียร์อย่างทุกวันนี้ ดิฉันไม่ได้ตั้งตนเป็น FC ดิฉันไม่ได้ตั้งตนเป็นลูกศิษย์ของใครทั้งสิ้น ดิฉันคือตัวดิฉันเอง ใครสอนอะไรมา ดิฉันใช้วิจารณญาณที่พอมีเท่าหางอึ่งของดิฉันเนี่ย ไตร่ตรองและนำมาประยุกต์ใช้พอสมควร แต่ที่ดิฉันพูดและฝากถึงคุณในวันนี้ ดิฉันจะบอกคุณว่า คุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มดีเบตเลยค่ะ เพราะจุดประสงค์ของคุณจริงๆ คือคุณต้องการเอาชนะเท่านั้น ดิฉันไม่ได้หมิ่นประมาทคุณ ไม่ได้ต้องการทะเลาะกับคุณ ดิฉันแค่เห็นแววตาคุณ มันไม่มีความปราณีอย่างที่อาจารย์เบียร์มีค่ะ จากใจนะคะ สาวใต้ปลายเมืองลุง เครื่องแกงคุณนายทองคำค่ะ ขอบคุณค่ะ